อัปเดตข่าวบอลตลอดเวลา สถิติมากมายรวบรวมไว้ในที่เดียว พร้อมเกมจัดทีมแฟนตาซีชิงเงินแสนบาททุกสัปดาห์ที่แอปขอบสนามจีจีโหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android หรือบน PC วันนี้คุณเองสามารถเป็นเจ้าของเงินแสนได้แล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมส์เองละเลงข่าวนะครับ รายการที่นำเอาประเด็นฟุตบอลมาขยี้มาขยายมาเขย่ามาพูดคุยและวิเคราะห์ร่วมกับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ และนี่คือเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องครับที่เราอยากจะนำเสนอครับ เรื่องราวนั้นก็คือ 5 แข้งดาวรุ่งว่าที่เจ้าของรางวัลโกลเด้นบอยครับ เอาละไม่เป็นการเสียเวลาครับ นี่คืออีกหนึ่งครั้งที่เรากำลังพูดถึงสุดยอดรางวัลของเหล่าดาวรุ่งครับนั่นคือรางวัลโกลเด้นบอยนั่นเองครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมามีการประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่า 20 นักเตะที่จะมีลุ้นรางวัลโกลเด้นบอยเนี่ยมีใครกันบ้าง ซึ่งรางวัลนี้ครับเป็นรางวัลที่ผู้สื่อข่าวจะเป็นคนโหวตเพื่อมอบให้กับดาวรุ่งที่เล่นในยุโรปที่มีผลงาน The Best ที่สุด แล้วก็รายชื่อ 20 คนเนี่ยอาจจะพูดมายกมาพูดทุกคนมันคงไม่ไหว ผมเก็งมาให้ 5 คนแล้วกัน ที่มีโอกาสจะได้รางวัลมากที่สุด แล้ว 5 คนนี้จะโดนใจทุกคนหรือเปล่าไปชมพร้อมๆกันครับ คนแรกครับเออร์ลิง บราท์ ฮาแลนด์ครับแน่นอนเลยครับว่าชื่อของเขาต้องเข้ามาติดในรางวัล Golden Boy แน่ๆ คือมีชื่อท้าชิงแน่ๆ แต่จะได้หรือเปล่าเนี่ยว่ากันนะฮาแลนด์ปัจจุบันอายุ 20 ปีนะครับกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นสุดๆเลย หลังจากที่ย้ายถิ่นฐานจากสโมสรเรดบูลซาบวก ไปร่วมทัพเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในปี 2019 ด้วยค่าตัวราวๆ 20 ล้านยูโร ซึ่งเขาก็เริ่มทำงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก่อนหน้าจะย้ายไปร่วมทัพเสือเหลืองนะครับ เจ้าตัวก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ก็เล่นกับซาวบวกยิงไป 28 ประตู 7 แอสซิสต์รวมทุกรายการนะ ก่อนที่สุดท้ายเนี่ยเสือเหลืองดึงตัวไปร่วมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาว และพอย้ายไปร่วมทีมเสือเหลืองเนี่ยก็ต้องบอกว่าแทบไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวอะไรมากมายนักเลยครับ เจ้าตัวนี่ฉายแสงนะไม่ได้เป็นคีโมนะฮะแต่ว่าแกฉายแสงจริงๆทำผลงานกับต้นสังกัดใหม่ได้แบบสุดปังไปเลย ลงเล่นให้กับเสือเหลืองนี่ครึ่งฤดูกาลที่เหลือครับยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำฝากผลงานไว้เนี่ยก็คือ 16 ประตูอีก 3 แอสซิสต์รวมทุกรายการภายในระยะเวลาเพียงแค่ครึ่งฤดูกาลกับดอร์ทมุนด์เท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟอร์มระดับนี้เนี่ยนะครับไม่ติดก็บ้าแล้วครับระยะเวลาแค่ครึ่งซีซั่นแต่ผลงานโดดเด่นขนาดนี้ถ้ารวมทั้งปีของ2สโมสรเนี่ยฮาแลนด์ยิงไป 44 ประตูกับ 10 แอสซิสต์ครับภายในระยะเวลาเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นด้วยผลงานทั้งหมดทั้งมวลที่เราเล่ามานี้ถ้าไม่ติดก็บ้าแล้วครับยังไงก็ตามฮาแลนด์ยังเป็นอีกหนึ่งตัวเก่งครับที่จะได้คว้ารางวัล Golden Boy เอาล่ะครับไปกันที่อีกหนึ่งหนุ่มของเสือเหลืองเช่นเดียวกันครับเจดันซานโชนี่คือหนึ่งในนักเตะจากเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ฮอตและร้อนแรงที่สุดในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายท้ายสุดไม่ได้ร่วมทัพกับทีมไหนเลยยังอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับฝีเท้าของเขาเนี่ยบอกว่าฉายแววและพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนเป็นตัวหลักกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในฐานะปีกขวาตัวจี๊ดเลยเริ่มเล่นกับดอร์ทมุนด์ตั้งแต่ปี 2017 ครับซึ่งตอนนี้นะซานโชเนี่ยพัฒนาตัวเองจากแค่ดาวรุ่งอังกฤษที่แบบลงเล่นใน พรีเมียร์ลีกไม่ได้ กลายไปเป็นดาวรุ่งที่ตอนนี้ค่าตัวน่าจะแพงที่สุดในตลาดซื้อขายแล้วล่ะครับ ตอนนี้อายุ 20 ปีแล้วนะครับ ก็สร้างผลงานเป็นหนึ่งในฤดูกาลที่ดีที่สุดเลยครับในอาชีพการค้าแข้งของเขาเลยก็ว่าได้ เพราะว่าลงเล่นให้กับดอร์ทมุนด์รวมทุกรายการในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยทำไป 20 ประตู 20 แอสซิสต์ครับ โอ้โห สุดปัง ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขจำนวนประตูกับจำนวนแอสซิสต์ที่เยอะมากแล้วมันเป็นเครื่องการันตีได้เลยนะครับว่าฝีเท้าของซานโชไม่ธรรมดาแน่นอน นี่จึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้ซานโชอยู่ใน list รายชื่อว่าที่เจ้าของรางวัล Golden Boy ครับเอาครับยังอยู่ที่เยอรมันนะครับเราไม่ไปไหนฮะยังปักหลักกันอยู่ที่เยอรมันเลย ก็นี่เลยครับอาร์ฟอนโซเดวิสครับจากบาเยิร์นมิวนิกครับก็ต้องบอกว่าบาเยิร์นเนี่ยนะครับดึงตัวเดวิสมาในปี 2018 ค่าตัวตอนนั้นเนี่ย10 ล้านยูโรก็ถือว่าแพงสำหรับดาวรุ่งนะ ดึงตัวมาจากสโมสรแวนคูเวอร์ครับซึ่งเจ้าตัวก็สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นนักเตะตัวหลักในทัพเสือใต้ได้อย่างรวดเร็ว แย่งตำแหน่งแบ็กซ้ายกับรุ่นพี่เลยครับแล้วก็ดาวิดอาราบาก็ย้ายไปเล่นเซนเตอร์นะครับส่วนเจ้าตัวก็ยึดตำแหน่งแบ็กซ้ายยาวๆครับเดวิสในวัย 19 ปีตอนนี้ประสบความสำเร็จมากมายกับต้นสังกัดอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับด้วยผลงานตัวเลขที่ผ่านมาคือเขาทำได้ 3 ประตูกับ 10 แอสซิสต์รวมทุกรายการ ซึ่งในฐานะแบ็กซ้ายเนี่ยก็ถือเป็นตัวเลขที่ดูดีเลยนะครับแถมในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเขาพาทีมคว้าแชมป์มามากมาย ทั้งในลีกและเวทียุโรปครับคว้าแชมป์บุนเดสลีกาคว้าแชมป์เดฟเบโพคาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้าจะหานักเตะในวัย 19 ปีที่ประสบความสำเร็จเยอะขนาดนี้ ผมว่าไม่มีใครสู้เขาได้ในซีซั่นที่ผ่านมาครับและด้วยความสำเร็จมากมายขนาดนี้ทำให้เขามีชื่อลุ้นรางวัล Golden Boy แน่ๆครับเพราะว่าถ้านับเรื่องของ trophy เนี่ยคนนี้เยอะสุดเลยนะฮะคนที่ 4 ครับมาฝั่งอังกฤษกันบ้างหรือจะน้อยหน้ากันเกินไปหน่อยนะฮะก็ต้องมีชื่อคนนี้ครับต้องมาฝั่งอังกฤษเมสันกรีนวูดนั่นเองครับกรีนวูดเป็นปีกขวาชาวอังกฤษจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นดาวรุ่งที่ถูกโอเล่กุนนาร์โซชาดันขึ้นมา แล้วก็เมื่อกรีนวูดได้รับโอกาสเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ทำให้โซชาผิดหวังเลย เพราะว่าตั้งแต่เขาลงสนามกับยูไนเต็ดเนี่ยรวมกันทั้งหมด 49 นัดรวมทุกรายการเนี่ยนะครับเขายิงไปได้ถึง 17 ประตูกับ 5 แอสซิสต์มันเป็นฤดูกาลแรกแบบที่เป็นชุดใหญ่แบบเต็มตัวของกรีนวูดนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ถือว่าโตเกินวัยครับไม่มีความเกรงไม่มีความประมาทใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ขวาตายซ้ายสลบนะฮะเพราะว่าเล่นได้ทั้งสองเท้า ปรับตัวเข้ากับจังหวะการเล่นในระดับสูงได้อย่างรวดเร็วแหละครับแม้ว่าผลงานของทีมอาจจะไม่ประสบความสำเร็จมากนัก แต่ผลงานส่วนตัวของกรีนวูดในวัย 19 ปีก็ถือว่าใช้ได้เลยครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตแล้วกันแต่ถามว่าเทียบกับอันดับ 3 อันดับบนเนี่ยอาจจะดูเบาบางซะหน่อย อีกคนนึงก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่โอ้โหตอนนี้มาแรงมากๆเลยครับอยู่ในลาลิก้าสเปนครับนั่นคืออาซูฟาตินั่นเองครับอาซูฟาติเนี่ยเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งวัย 17 ปีจากสโมสรบาร์เซโลนาครับที่ถูกโรนัลด์คูมันผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับหมายมั่นปั้นมือว่าฟาติต้องเป็นตัวหลักของสโมสรบาร์เซโลนาให้ได้ในอนาคตอันใกล้นี้ และในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับฟาติก็ได้รับโอกาสลงสนามในชุดใหญ่ค่อนข้างเยอะเลย เป็นปีกที่มีความเร็วมีความคล่องตัวทักษะดี และก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยฟาติทำผลงานไป พอประมาณฮะก็คือ 8 ประตูกับ1แอสซิสต์รวมทุกรายการ ถือว่าเป็นตัวเลขที่อาจจะไม่เยอะมากเมื่อเทียบกับแคนดิเดตในตำแหน่ง Golden Boy คนอื่นๆ แต่ว่าทักษะฝีเท้าของเขาเนี่ยถือว่าเป็นน่าจับตามองมากๆนะเพราะว่าอายุน้อยกว่าคนอื่นนะ 17 ปียังมีเวลาสามารถพัฒนาได้อีกเยอะเลย ก็เลยทำให้ฟาติเนี่ยนะครับมีชื่อติดมาอยู่ในแคนดิเดตลุ้นรางวัล Golden Boy นั่นเองครับ ตอนนี้คือ 5 คนที่เป็นตัวเก่งที่เราแนะนำกันไป แต่ว่ามีถึง 20 คนนะครับ เดี๋ยวเราจะมองไล่ชื่อกัน แล้วก็คุณผู้ชมคิดว่าใครจะได้รางวัล Golden Boy ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับจาก 20 รายชื่อตรงนี้ฮะรายชื่อทั้ง 20 คนมีดังนี้นะครับ 1 เลยครับมิเชลบาร์เกอร์จากปารีสแซงต์แชร์แมงเอดูอาร์โดกามาวินกาจากแรนส์ครับโจนาธานเดวิสจากเลวส์อัลฟอนโซเดวิสจากบาเยิร์นมิวนิกเซร์จิโยเดสนะครับจากบาร์เซโลนาฟาบิโอซิลวาจากวูฟแฮมตันครับอาซูฟาติจากบาร์เซโลนาฟิลโฟเดนจากแมนซิตี้ไรอันกาเวนเบิร์ชจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับเมสันกรีนวูดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเออร์ลิงบรอฮาแลนด์จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับคาร์ลัมฮัสซันโอดอยจากเชลซีเดยันคูลูเซฟสกี้จากยูเวนตุสโรดิโกจากเรอัลมาดริดครับบูกาโยซาก้าจากอาร์เซนอลเจเดนซานโชจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดมินิกโซวอสไลจากเลสบูซาบัวซานโดโตเนลลี่ครับเอซีมิลานยืมตัวจากเรซ่ามานะครับเฟรนตอเรสจากแมนซิตี้และเบนิซิอุสจูเนียร์จากเรอัลมาดริดครับ นี่คือ 20 คนที่ผ่านเข้ามาเป็นตัวเก่งท้าชิง รางวัล Golden Boy คิดยังไงกันบ้างครับ ใครควรจะได้รางวัลนี้ ผมเลือกมาให้แล้ว 5 คุณผู้ชมลองเลือกกันมาครับว่าใครควรจะได้ย้ำอีกทีนะครับผู้สื่อข่าวจะเป็นคนโหวตรางวัลนี้นะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็นคนได้นะครับและอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้อยากให้ทำเรื่องอะไรบอกได้เลยพบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเกมเองละเลงข่าวทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงเย็นแบบนี้ทางขอบสนามอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ อะไรวะ
Happy birthday to you
ครับ
อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน
ขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขตั้งใจทำงานแล้วก็มีความสุขกับทุกๆงานที่ทำครับครับสวัสดีครับขอให้
ไม่อวยพรให้ลูกให้ตัวเองให้เมียอะไร
อวยพรให้ลูกน้องเทรนต์โตขึ้นมาเชียร์ลิเวอร์พูลครับแล้วก็ขอให้เป็นเด็กที่แข็งแรงส่วนเมียก็มีคนเดียวดีแล้วนะครับเพราะว่าแต่ถ้าบอกว่าเลี้ยงไม่ไหวเดี๋ยวหาเมียเพิ่มให้นะครับไปแล้วสวัสดีครับขอให้กูหายจากโรคไวๆด้วย ขอบคุณครับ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 
สุขสันต์วันเกิดพี่เกมครับอย่าลืมนะถ้าแสดงว่าถ้าคนรู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดพี่แสดงว่าวันนี้เขาดูจะจบ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ต้องอย่างนั้นแหละแต่ก็น่าจะไม่
ผมว่าเขาดูจบ
<laughs> โอเค
ไปต่อ